เวียงจันทน์กำลังกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งสินค้าจากอาเซียนไปยังจีน เรื่องนี้คุณคิดว่ายังไงคะ สวัสดีค่ะ พบกับประชาชาติ in Brief ฟังข่าวเล่าครบจบที่เดียว EP 8 ชวนจับตารถไฟความเร็วสูงทุกสายมุ่งสู่เวียงจันทน์เมืองหลวงของลาว ในขณะที่โลกอยู่ในภาวะน้ำมันแพง เส้นทางรถไฟความเร็วสูงจีนลาวกำลังได้รับความสนใจจากประเทศเพื่อนบ้านและนักธุรกิจในอาเซียน ที่มองเห็นโอกาสส่งสินค้าไปยังจีนมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงที่ราคาน้ำมันโลกพุ่งสูง รถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมจากคุนหมิงของจีนมาสุดเส้นทางที่นครหลวงเวียงจันทน์ของลาว ที่เปิดเดินรถครั้งแรกในช่วงปลายปี 2564 ได้รับความสนใจจากภาคธุรกิจเป็นจำนวนมาก เวียงจันทน์กำลังจะกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งสินค้าจากอาเซียนไปยังจีนด้วยศักยภาพของรถไฟความเร็วสูงที่สามารถขนส่งสินค้าจากเวียงจันทน์ไปยังคุนหมิงได้ในเวลาเพียง 20-24 ชั่วโมง จากเดิมที่การขนส่งด้วยรถบรรทุกต้องใช้เวลานานถึง 2-3 วัน และยังช่วยลดต้นทุนการขนส่งได้ถึง 20-40% ทำให้เดือนมีนาคมที่ผ่านมา มีการขนส่งสินค้าจากลาวไปจีนมากถึง 120,000 ตัน ขณะที่จากจีนมายังลาวอยู่ที่ประมาณ 70,000 ตันปัจจัยที่ทำให้การขนส่งสินค้าด้วยรถไฟความเร็วสูงเส้นทางจีนลาวมีดีมานด์พุ่งสูงมากขึ้น เป็นผลจากอุปสรรคในการขนส่งทางถนน ที่ติดขัดมาตรการจำกัดการเดินทางข้ามพรมแดน และมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด -19 ของจีนอย่างเข้มข้น นอกจากนี้สงครามรัสเซียยูเครนยังทำให้ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกพุ่งสูงขึ้น ส่งผลต่อต้นทุนการขนส่งสินค้าด้วยรถบรรทุก รัฐบาลลาวมุ่งส่งเสริมให้นครเวียงจันทน์เป็นศูนย์กลางเชื่อมต่อระหว่างอาเซียนกับจีน เช่นการจับมือภาคเอกชนอย่างบริษัทปิโตรเลียมเทรดดิ้งลาว สร้างเวียงจันทน์โลจิสติกพาร์คเป็นศูนย์กระจายสินค้าไปยังประเทศในอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชา ไทย และเวียดนาม ส่วนการศึกษาความเป็นไปได้ในการสร้างเส้นทางรถไฟเชื่อมต่อระหว่างเวียงจันทน์กับท่าเรือหวุงอาง ตอนกลางของเวียดนาม ก็เสร็จสิ้นลงเมื่อกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างเดือนพฤศจิกายนนี้ เป็นเส้นทางการค้าสายใหม่จากลาวถึงเวียดนาม และเป็นทางออกสู่ทะเลที่มีศักยภาพของลาว ไทยเองก็ไม่ยอมตกขบวนค่ะ มีความพยายามที่จะเชื่อมต่อกับรถไฟความเร็วสูงจีนลาวหลายทาง โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยมีแผนก่อสร้างศูนย์กระจายสินค้าสถานีรถไฟนาทาจังหวัดหนองคาย และสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่ เพื่อเพิ่มการเดินรถไฟไทยลาวได้เป็น 24 ขบวนต่อวัน จากปัจจุบันเพียง 2 ขบวนต่อวัน คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี 2569 เพื่อเชื่อมเส้นทางขนส่งสินค้าทางรางจากท่าเรือแหลมฉบังของไทยไปเวียงจันทน์และส่งต่อไปยังจีน ความพยายามของประเทศเพื่อนบ้านและนักธุรกิจในภูมิภาคอาเซียน เพื่อหาจุดเชื่อมต่อการขนส่งสินค้า ผ่านทางรถไฟความเร็วสูงเส้นทางจีนลาว สร้างโอกาสให้เวียงจันทน์กลายเป็นกระดูกสันหลังของการขนส่งสินค้าระดับภูมิภาคที่น่าจับตา